Buongiorno Cinque giorni ก็เป็นภาษาอิตาเลียนนะฮะก็คือ Good morning นะฮะ วันที่ 5 นะครับ วันนี้ก็เรากำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมที่ Bologna นะฮะ ในช่วง เช้านะฮะจริงๆก็ไม่เช้านะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วฮะเมื่อคืน มาถึงก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ชมเมือง Bologna กันก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากเสร็จจาก Bologna เราก็จะไปที่เมืองปาม่าต่อนะครับ หลังจากนั้นก็จะตีรถไปนอนแถวแถวสเปเซียนะครับเพื่อ ไปยัง ชิงเควตาเร่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ไปครับ ออกเดินทางกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงตัวเมือง Bologna แล้วนะฮะ หลายคนอาจจะนะเห็นคำว่า Bologna นะฮะ สะกดนะทำไมเหมือนโบโลน่า นะฮะก็คือตัวแฮมที่เรากินกันในเซเว่นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เมืองเนี่ยเป็น ต้นตำรับของแฮมตัวนั้นนะครับ ก็คือมาจากเมือง Bologna อิตาลีนะฮะ ถ้าภาษาอิตาเลียนก็จะอ่านว่า Bologna นะครับ แต่ที่อิตาลีนะฮะจะไม่เรียกแฮมตัวนั้นว่า Bologna นะฮะจะเรียกว่ามอตตาเดลล่านะครับก็จะเป็นแฮมแผ่นใหญ่ๆนะครับ ที่มีเหมือนกับ คล้ายๆกับโบโลน่าบ้านเรานี่แหละแต่ใหญ่กว่านะครับซึ่ง จริงๆเราทานไปแล้วหลายมื้อใน breakfast นะแต่วันนี้ก็จะมาลองนะครับ ทานกันดูใน แหล่งต้นตำรับนะครับ ไปครับวันนี้ก็ทริปเดินชมเมืองสบายๆครับแล้วก็ เป็นทริปกินซะมากกว่านะครับวันนี้จะมากินมอตตาเดลล่านะครับที่ Bologna แล้วก็จะไปกินปาม่าแฮมที่เมืองปาม่านะครับไปกันครับ นี่ครับร้าน มอตตาเดลล่านะครับ ก็อย่างที่ นะครับ ให้ข้อมูลเพื่อนๆไปว่า ตัวโบโลน่านะฮะก็คือ ต้นกำเนิดมาจาก Bologna นะครับชาวอเมริกันเนี่ย เอาสูตรนะครับไป ทานกินนะฮะแล้วก็เรียกว่าแฮมมาจาก Bologna นะครับแต่ก็ ออกเสียงไม่ชัดจน เพี้ยนมาเป็นโบโลน่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลอง มอตตาเดลล่าจากแหล่งนะครับต้นกำเนิดกันนะครับ ตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นย่าน ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนะฮะที่ Bologna ตรงนี้ จะเป็น โรงละครนะครับโรงแสดงต่างๆโอเปร่านะครับ musical ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ผู้คนมากมายนะครับส่วนมากจะเป็น นักศึกษานะครับ ที่อยู่ย่านนี้นะครับ จริง Bologna ก็จะเป็น เมืองที่ นะครับ เด่นในเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะสำหรับคนที่ นะครับไม่ชอบควันบุหรี่นะครับ เมืองอิตาลีนะฮะทุกเมืองเลยก็ นิยมชมชอบการ สูบบุหรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชาย นะครับ เด็กผู้ใหญ่นะครับสูบหมดเลยนะฮะ วันนี้เด็กนักศึกษานะครับ อายุน้อยๆก็เดินสูบกันนะครับผู้หญิงผู้ชายสูบกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป นะครับ ที่ Due Torri Due Torri นะฮะ Due ก็คือ2หรือ Duo นะฮะ Torri ก็คือ Tower นะคือไปดูหอคอยคู่ครับ Two Tower ครับที่เมือง Bologna กันนะ ตามพี่มาครับ ถ้าสังเกตนะฮะคือเมือง Bologna เนี่ยจะมี นะครับ หลังคายื่นมานะฮะเป็นการนะครับ กันแดดกันฝนนะครับอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้คนในเมืองนะครับน้องๆนักศึกษาหรือว่า นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยฮะ สองข้างทางเนี่ย ก็ มีความยาวนะครับรอบเมืองเนี่ย หลายสิบกิโลเมตรเลยทีเดียวนะ ตัวเลขไม่แน่ใจแต่ก็ เขาเคลมว่าสามารถเดินได้รอบเมืองนะครับโดยที่ไม่เปียกฝนนะครับ แต่ก็ จริงๆแล้วเนี่ยฮะ ก็อาจจะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ จะมีช่วงที่ ช่องว่างและอาคารเนี่ยครับที่จะต้อง ถ้าไม่มีร่มเนี่ยก็ต้องเปียกหน่อยฮะตรงที่รถวิ่งออกมาเนี่ยฮะ ก็อาจจะต้องใช้การนะครับ วิ่ง ให้เร็วขึ้นนิดนึงนะเพื่อไม่ให้เปียกฝนนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศรอบเมืองเนี่ยครับ ตัว ชานชาลาอาคารนี้ก็คือเป็นการ สร้างเพิ่มนะฮะคือรัฐบาล เป็นคนที่ ให้อาคารเหล่านี้นะฮะ สร้าง ทางเดินนะครับขึ้นมานะครับ ก็ ทำให้เมืองสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับคนใช้ท้องถนนตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวร้านค้าเองว่าก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการ ขายของได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ก็เป็น กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Bologna ไปเลยนะครับตรงนี้ นี่เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะจะเจอดูเอตอรี่นะ Duo Tower นั่นเองนะฮะ สังเกตอันนึงเอียงนะครับ ซึ่งเตี้ยกว่าอีกอันหนึ่งความสูง สูงกว่านะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าดูเอตอรี่นะครับ Two Tower ของ Bologna นะครับ ซึ่งจะมีหอคอย อันนึงนะครับมีความสูงกว่านะครับอีกอันนึงเนี่ย ที่เตี้ยกว่าแล้วก็มีลักษณะที่ เอนไปด้านหนึ่งนะครับ ปัจจุบันทำการปิดนะครับปรับปรุงนะครับไม่ให้คน ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเกรงว่า มีโอกาสมันจะล้มได้นะครับ แต่ก็อยู่มา หลายร้อยปีนะฮะก็ยัง มีการ บำรุงรักษากันอยู่นะครับ หอคอยเนี่ยมีความเชื่อว่านะครับ เด็กนักศึกษาคนไหนที่ขึ้นไป บนหอคอยเนี่ยจะเรียนไม่จบนะฮะ ก็ มีความเชื่อคล้ายๆมหาวิทยาลัยของเรา นะครับหลายๆแห่งนะฮะก็ที่มีความเชื่อส่งต่อกันมานะครับ แต่ก่อนเนี่ยหอคอยในเมือง Bologna เนี่ยมีหลายร้อย หอคอยเลยนะครับซึ่งการสร้างหอคอยเนี่ยก็จะเป็นการนะฮะ เหมือนกับ แข่งศักยภาพอวดบารมีกันนะครับ ของ บรรดา นะครับผู้ที่ ร่ำรวยนะครับ ปัจจุบันก็ด้วย นะฮะ เทคโนโลยีต่างๆนะก็ทำให้หอคอยเหล่านั้น นะครับ ล่มไปนะฮะก็จะเหลือแค่2หอคอยนี่แหละครับ
Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Fly together where the sun meets sea. Yeah, we can be together. Yeah, we can Be together, where we can.
ร้านเวนที่นะฮะ ร้านขนมนะครับ ไอติมเครปต่างๆนะ จะลองขนมก่อน ลองกินกันครับ ความเข้มข้นมากนะ ต้องลองครับ ก็กำลังเข้าสู่เปียซ่ามักจิโอเร่นะฮะหลังจากเรา แวะทานเจลาโต้กันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเข้าชุมชนนะครับ อาจจะต้องระวังตัวเรื่องของการ พวก โจรล้วงกระเป๋านะครับ พวกสแกมพวกมาขอเงินต่างๆนะครับ รวมถึงที่นี่ก็จะมีคนผิวสีนะครับ ถือสายสิญจน์มาผูกข้อไม้ข้อมือมา ทักทายเซฮัลโหลเนี่ยฮะ ก็ พยายามเดินเลี่ยงออกไปนะอย่าไปทักทายกับเขานะไม่งั้นอาจจะโดนรีดไถได้นะครับ นี่นะครับต้องระวังนะครับ ถือสายสิญจน์อยู่แบบนี้นะฮะ เราก็มาถึงเปียซ่ามักจิโอเร่กันแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
Stylé aussi, stylé aussi.
Bien vu, Jacques.
โอเค we go first. Bye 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 see you see you. ตรงนี้ก็เป็น City Hall ของเมือง Bologna นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเซนต์เฟโตนิอุส นะครับ อยู่นะครับ และด้านข้างก็จะมี ครับ น้ำพุนะครับเป็น องค์ เนปจูนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ
Like the Neptune rules the seas, the Pope rules the world. This is the meaning, okay? So the Bolognese people did not pay 1 cent for it. It's a lot of beauty, but at the same time, it represents the power of the city of Bologna. The popes, in other words.
เราลองมาดื่มน้ำจากน้ำพุเนปจูนกันนะครับ เย็นครับดื่มได้ ไม่มีกลิ่นเลย ทำได้ ตรงนี้ก็ นะครับเป็น Four Corner นะฮะ เรียกได้ว่าเป็น ต้นแบบของ โทรศัพท์ไร้สายนะครับ เครื่องแรกของโลกเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วิธีการใช้เป็นยังไงบ้างนะฮะตัวนี้ ก็ตรงนี้นะครับในอดีตมีโรคระบาดนะครับคนก็เลยต้องใช้วิธีการสื่อสารโดยการที่ นะฮะ พูดห่างๆกันนะครับ คล้ายๆโควิดที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย เสียงก็จะเดินทางนะครับผ่านตรงนี้ไปนะครับ ก็ คนที่อยู่ฝั่งนั้นก็จะได้ยินนะครับ เรามาลองดูกันครับอยู่นะครับพูดจากฝั่งนู้นนะครับจะได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินอ่ะ เธอได้ยินไหม เออแปลกดีเนี่ยครับได้ยินเสียงด้วยนะ Buongiorno นี่ฮะ ได้ยินนะฮะจากฝั่งนู้นนะครับ ใครมา Bologna ก็มาลองกันได้นะครับ Four Corner นะฮะ แถวเปียซ่ามักจิโอเน่นะครับ เดินเลยหลังน้ำพุเนปจูนมาหน่อยนะฮะก็จะมี ย่านช้อปปิ้งนะครับตรงนี้มี H&M Zara นะฮะ ก็ใครสนใจมาช้อปปิ้งก็มาดูได้นะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะในร้านพวกนี้นะครับมักจะมีห้องน้ำนะฮะถ้า เข้าไปนะขอเข้าห้องน้ำได้นะครับ ไม่เสียเงินครับ เสียใจด้วยนะครับสาขา ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำให้เข้านะฮะ ที่เวโรนามีนะครับที่ร้านซาร่านะฮะ ชี้เป้าให้เพื่อนๆนะครับชั้น3ขึ้นไปนะครับ ขอเขาเข้าได้ครับ ต้องผลักประตูหนีไฟออกไปนะฮะ ก็บางที่ก็ใจดีให้เข้าครับบางที่ก็ ไม่ได้อนุญาตให้เข้านะครับ ตรงนี้ที่เห็นก็เป็นนะครับ บาซิลิก้าดิซานเปโตรนิโอนะครับ ไม่แน่ใจว่า เข้าได้ไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็บาซิลิก้าเมื่อกี้ปิดนะครับเข้าไม่ได้นะครับ อีกเกตหนึ่งก็คือสีประจำเมืองของ Bologna คือสีแดงนะฮะ อันนี้ก็ บ้านเมืองก็จะประดับประดาไปด้วย สีส้มแดงนะครับ สีอิฐๆเนี่ยฮะ ก็เป็นสี ประจำเมืองนี้นะครับ ถึงแล้วครับร้านนี้นะฮะ บอเตก้าปอติชี่นะฮะ
ดูไม่เหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ เหมือนร้านเบเกอรี่ พาสต้านี่ไงบอโลเนส
เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ หลังจากเดินไปทั่วเมืองนะฮะ หาวิวถ่าย ดูเอตอรี่นะฮะ ทั้งเมืองเลยนะฮะยังหาที่ชัดไม่ได้นะครับ ก็มาเจอร้านนี้นะครับ ที่เราจะมาลอง พาสต้าโบโลเนสและก็มอสตาเดลล่านะฮะ กับแหล่งต้นกำเนิดที่นี่นะครับ Bologna ครับ เดี๋ยวเรามาลอง มอสตาเดลล่า ตามมอสตาเดลล่า มีแป้งๆอะไรด้วยนะ แน่ใจว่าคืออะไร นี่นะครับ ต้นกำเนิดโบโลน่านะลองกัน คีบไป อร่อยดีหอม อันนี้เหมือน ปลาทั้งโก เหมือนปลาทั้งโกประกบกัน กับมอสซาเรลล่า อันนี้พาสต้าโบโลเนส ซอสแดงๆเส้นเขียวนะครับ มันเป็นหมูใช่ไหมเธอ หมูแหละ ลองดูกัน น้ำซอสก็หอมอ่ะ น้ำซอสหอม มะเขือเทศของเขา หอมกับบ้านเราครับ ดูเส้น เขียวถูกใจ เส้นบะหมี่หยก อร่อยมากครับ ใครมา Bologna มาร้านนี้ได้ครับ สำหรับทริป Bologna นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตามพี่มาด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ กับตามพี่มาปามาครับ เจอกันครับ